เอาไว้ทึ่งบ่
สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพ่อแม่ทุกทุกท่านค่ะ
ฮะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีคนเลี้ยงช้างไทยแลนด์นะคะแม่แม่วันนี้จะพาพี่พลายใบทอง
ได้ขึ้นไป
ไปงานค่ะแม่แม่จ๋า
เดี๋ยวจะส่งให้
เออเติมพลังด้วยกล้วยแล้วก็ <laughs> เอาต้นอ้อยมาด้วยนะคะแม่แม่เอออร่อยไหม
ตรงไหนบ่
อร่อยไหมหืออร่อยไหมครับ ต้องเอากล้วยไปไว้ข้างบนนะเดี๋ยวไปถึงนู่นเดี๋ยวกล้วยหมด <laughs> ก็จะไปกับน้องๆเขานะคะ
แขนข่อยมัน จิกนี่
พี่ไบร์ทขึ้นรถก่อนนะคะ เดี๋ยวรอน้องๆ
เออ
มือเดียวก็ได้เดี๋ยวผม
มาเนาะนะคะ
อย่าอย่าขึ้นไปเลยเดี๋ยวข่อยสิยกขึ้น
เออเดี๋ยวผมอยู่นี่
เดี๋ยวพี่ไบร์ทรอก่อน เอออากิน
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไปเอาอยู่
อากินกิน
เอา
อร่อยไหม
เดี๋ยวคนพอดี อ่ะ
เขาให้กินได้แล้วบ่นี่
อันนี้ครับ
กล้วย
โอ้ยกินเลยครับ
เขากินรถครับ
เป็นยัง เป็นน้ำไม่กินอ่ะนะ
แม่นว่าแต่มันไหล
บ่เป็นน้ำไม่กินอ่ะนี่
ไล่ไล่แล้วหมดแล้ววะนี่
โอ้ขอบคุณค่ะ
เออไล่ไล่แล้วหมดอืม
เป็นน้ำไม่กินอ่ะนี่
<laughs> เติมพลังเติมพลัง
เออ เดี๋ยวพลังวะ
เติมพลังก่อนแห่เนาะพี่ใบเติมเราเติมพลังระหว่าง
บ่ได้ของยังลงดอกหุ่นดอก
นั่งรถ <laughs> ระหว่างขึ้นรถ
เละเลยรถข่อย
เดี๋ยวรอน้องๆด้วยนะคะ ก็จะมีกล้วยด้วยนะคะ ระหว่างเดินทางเนาะนะคะ เอาให้พี่ใบแล้วก็น้องๆกินนะคะ
เห็นไหม
อุ๊ยถูกใจเขาแหละ
เอาแล้วเซลิง ที่ขาดยังดูมื้อนี้
อ่านะคะนี่น้องๆมาแล้ว เชือกนี้ก็น้องมิ่งมงคลค่ะแม่แม่น้องมิ่งมงคลจะไปงานกับพี่ใบทองอุ้ยน่ารักจังเล
โอ้ใหญ่ไว้ดีสั่งเลย
ย อุ้ยโตเท่าพี่ใบทองแล้วอุ้ยสี่ปีพี่ใบสิบสี่ปีห่างกันสิบปีป้าพี่ใบน้องโตทันแล้ว
สี่ปีสี่ปีเนาะ เออ แต่พ่อแต่เจ้าของเขาใส่เงงแล้วเนาะ
น้องโตทันแล้วเอาเก่งจังเลยเก่งจังเล
โอ้อีกสองสามปีนี่ซ้ำนี่แหละซ้ำไปท่องไปเลยนี่
ย อ่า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 นี่อาจกกันทักทายกันก่อนอาจกกัน
ใหญ่ไว้
รอฮะ
อันนี้กล้วยนี่กล้วย
อืม
อ่ากล้วยให้คน
รอรอ
ฮะ
เก่งอุ้ย
รอรอ
บ่สร้างมันแต่งตัวมันแบบนี้แหละเดี๋ยวมันออกมันหมดเวลาเดี๋ยวมันออก
เก่ง เออเอาไม่กินอีก ไม่กินอีก เอานี่ <laughs> ไม่กินไม่กินไม่กิน
เดี๋ยวมัน สร้างงานมันยังได้มันก็ง่ายแหละมันไม่สร้างสิโดเนาะ
เอาไม่เอาโอ้ทักทายแม่แม่โอ้ยทักทายแม่แม่โอ้ยทักทายแม่เออ
ไอ้หุ่นมันมันแต่งหุ่นมันก่อนนะ
เก่งค่ะเก่งแล้วก็จะมีปิดท้ายน้องอุ้มบุญนะคะแม่แม่จ๋า
ทำหน้าโซ่ไอ้ เนี่ยเจียงกลัวเลยเจียงกลัวเจียงกลวง
เออ เออ
นี่ให้กล้วยให้กล้วยนะคะ
ตัวส่งเราอาเจียงกลวงเนี่ย
ถือไอ้ล็อกรู้ครับไอ้เจียงไอ้ถ้าว่า หุ่นไอ้ไอ้อ้อเนี่ยไอ้บ่ค่อยแต่งไอ้เครือเขาเขาเขาให้เขาตัวเอง
อืม
เขาส่วนมือกล้ำให้กี่
เออดูทักทายพี่น้องมิ่งมงคล
หุ่นสวยแต่งาม
น้องมิ่งมงคลนี่โตเท่าพี่เพชรใบทองแล้วนะคะ
รอไอ้บ่ค่อยอาเจียง
เอาจกน้องเออทักทายน้องบ้างเออน้องก็ทักทายพี่เอออาจูจุบกันอาจูจุบกัน <laughs> จะหยอกน้องละ
ถ้าไปมันก็จะดูนี่คุณกินกันเลยนี่
ค่ะ <laughs> <laughs>
แต่อยุสั่งคอยมันว่านี่
อีกเชือกนะคะ สาวสวยอุ้มบุญของเรานะคะ ปิดท้ายนะคะแม่แม่นู้นอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ไปโจกเคยอีกแล้ว บ่ท้องไอ้จังไดจังว่าเนี่ยลูกสาวเจ้าไม่อุ่นโอ้ยเนาะ
ข้างหลังปิดท้าย สาวสวยเขาปิดท้ายข้างหลัง อาย สาวอุ้มก็สิดุดมากข้างใน <laughs> อยู่ข้างหลังหลายๆก็ให้อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลังก็สิดุดมากข้างในแล้ว <laughs> โอ้พออุ้มมาปิดท้ายนี่มองไม่เห็นพี่ใบเลยนะคะแม่แม่ <laughs> น้องๆนี่ ตัวสูงตัวใหญ่เท่าพี่ใบทองแล้วดูสิ โอ้ ก้นกลมเชียว อืมวันนี้นะคะเราก็จะไปแห่งานนะคะที่บ้านกระเบื้องนะคะอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ใกล้ๆบ้านเราอีกนะคะไม่ได้ไกลมากเนาะนะคะก็จะไปกันสามเชือกนะคะอ่าอัดสามปลากระป๋องค่ะแม่ๆมีพี่ใบทองน้องมิ่งมงคลแล้วก็น้องอุ้มบุญนะคะแล้วก็จะมีพ่อใหญ่สมนึกไปด้วยนะคะแต่ว่าขึ้นรถคนละคันนะคะแม่ๆจ๋าสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากเข้ามาให้กำลังใจในไลฟ์สดด้วยค่ะสวัสดีค่ะ